ผู้หญิงเนี่ยที่ปฏิบัติตามข้อกำหนดของผู้สร้างเนี่ยเธอต้องได้รับการดูแลยังไงจากผู้ชายบ้างอะไรที่ผู้ชายละเมิดพวกเธอไม่ได้บ้าง
ละเมิดไม่ได้คือเขาแตะต้องตัวนางไม่ได้เลยถ้านางไม่ยอมแน่ๆนะครับแล้วก็ต้องดูแลด้วยต้องหาเลี้ยงด้วยริสกีทั้งหมดเงินนะครับเรื่องของการให้กำลังใจให้ความสุขทางร่างกายมีเงินให้กับลูกของนางให้เครื่องนุ่งห่มอาหารหน้าที่ผู้ชายหมดเลยมีอะไรที่ผู้หญิงได้ผู้ชายต้องให้หมดถ้าไม่ใช่เรื่องที่ขัดต่อศาสนาพูดง่ายๆทุกอย่าง
เงินที่ผู้ชายมีเงินที่ผู้ชายมีเนี่ยผู้ชายจะต้องรับผิดชอบผู้หญิง
แต่มีข่าวล่าสุดอะไรแล้วตาลมันมีเด้งเข้ามาในมือถือผมผู้ชายบอกเลิกเพราะผู้หญิงไม่ทำงาน ผู้ชาย เลิกกับแฟนเพราะ ผู้หญิงตกงานแฟนตกงาน
แต่มีผมว่ามันมีเรื่องแบบนี้เยอะ
ไม่ คือมันไม่มีความอายแล้วหรือไงว่าผู้ชายแม่ง มันกลายเป็นหน้าตัวเมียไปแล้วจริงๆแล้วอ่ะคือเลิกทำไมครับอ๋อแล้วพูดเลยนะอ๋อเมียผมตกงานผมอยู่ไม่ได้ไม่ช่วยกันทำมาหากิน โอ้ยผมแม่งถ้าภาษาไทยไปเกิดไปตายดีกว่าไปคือศักดิ์ศรีของผู้ชายไม่มีเหลือแล้วเหรอไม่มีแล้วอ่ะ
เขาบอกว่าผู้ชายผู้หญิงต้องเท่ากันไง
ก็ไม่รู้เขาคนนั้นเป็นใครนะแต่ว่าสำหรับผมเนี่ยแม่งไม่ใช่เสียชาติเกิดมุสลิมเนี่ยผู้ชายต้องดูแลนะครับนัฟก็ต้องให้ผมว่าไม่มีอะไรมากกว่านี้นะหน้าที่ของผู้ชายคือเป็นมะฮรอมดูแลภรรยาของตัวเองให้เครื่องยังชีพให้ลูกให้ความสุขทุกด้านจบ
สังคมสมัยนี้ อ่า